ขาดทุนหรือได้กำไร ดีเจเพชรจ้าทุ่มทุนขายแลมโบกินีคันละ ยี่สิบ ล้าน เอามาลงทุนซื้อทอง สามกิโลหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หลังราคาทองพุ่งไม่หยุดดูชัดๆขาดทุนหรือได้กำไร ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาทองขึ้นเอาเอาจนหลายคนเริ่มหันมาลงทุนซื้อกักตุนไว้เก็งกำไรเพียบอย่างล่าสุดดีเจเพชรจ้ากุศลมโนมัยพิธีกรดังก็ได้ออกมาเผยคลิปขายแลมโบคันละ ยี่สิบ ล้าน มาซื้อทอง สามกิโลกำไรหรือขาดทุน อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสาม What the Fast ผ่านช่อง YouTube ออยเพจ Channel กับการลงทุนซื้อทองพูดคุยเรื่องการลงทุนในช่วงที่ราคาทองพุ่งกระฉูด โดยดีเจเพชรจ้าเผยว่าปกติตัวเองเป็นคนที่ลงทุนอยู่แล้วครั้งนี้จะมาแนะนำเรื่องการลงทุนกับทองเพราะช่วงนี้ราคาทองพุ่งกระฉูดและเป็นนิวไฮตั้งแต่มีการซื้อขายทองในโลกซึ่งตอนนี้คนทั่วโลกก็ตื่นตัวเรื่องนี้กันเยอะมากซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้หาซื้อทองแต่ซื้อยากมากเพราะคนกว้านซื้อกันไปหมดซึ่งวันที่ถ่ายทำและตอนที่จะไปซื้อราคาทองอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทและคาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นไปถึง สี่หมื่น บาท ดีเจเพชรจ้ายังเผยอีกว่าจับตาดูราคาทองมาตั้งแต่บาทละ สามหมื่นสองพัน บาทจนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คิดว่าต้องซื้อแล้วซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงไม่มากสมมติว่าวันนี้ซื้อ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทก็ไม่มีทางที่ราคาจะตกลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยใช้เวลานานมากกว่าจะให้เขาหาทองได้จำนวนตามที่ตนต้องการ จากนั้นดีเจเพชรจ้าก็พาไปซื้อทองจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเป็นเงิน ห้าล้านบาท โดยกะว่าถ้าทองขึ้นไปถึง สี่หมื่น บาทเมื่อไหร่ก็จะขายแล้วเพราะปัจจุบันเอาเงินสดไปฝากแบงก์ก็ไม่ได้อะไรเลยดอกเบี้ยนิดเดียวซึ่งนักลงทุนก็แนะนำว่าควรเอาเงินไปลงทุนกับสิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นหุ้นตัวที่ขึ้นอย่างยั่งยืนและอีกส่วนเอาไปลงทุนต่อยอดเช่นการเปิดร้านทำธุรกิจต่าง ฮ่าฮ่า เจ้าตัวยังบอกอีกว่าตัวเองมีเงินกองทุนส่วนหนึ่งเอาไว้ลงทุนอยู่แล้ว และก่อนหน้านี้ก็ขายรถแลมโบกินี่ไปแล้วได้เงินสดมาและจะไปจองแลมโบกินี่ฮิวริคันตัวใหม่ล่าสุดซึ่งในฐานะนักลงทุนนักเล่นรถเราจะรู้ก่อนเคลื่อนไหวก่อนแต่รถผมจะได้อีกสองปีข้างหน้าอ้าวแล้วทำไง ดังนั้นเราต้องเอาเงินไปลงทุนก่อนจะเอาไปใช้เรามีเวลาลงทุนอีกสองปีให้งอกเงยขึ้นมาเลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ส่วนทองที่เจ้าตัวซื้อมาลงทุนนั้นซื้อตอนราคา สามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ใช้เงิน ห้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ในวันที่แตะ สี่หมื่น เราจะได้กำไรเท่าไหร่เราขายได้ ห้าล้านหกแสน กำไรทันที สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เราจะได้กำไรโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยและถ้าราคา สี่หมื่นห้าพัน ขายจะกำไร หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าแต่ ห้าหมื่น อะไรจะเกิดขึ้นเราจะกำไร หนึ่งแปดหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นยังไม่พอดีเจ็ดเพชรจ้ายังไปซื้อทองเพิ่มอีก ห้าสิบ บาท ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นในวันที่ สาม เมษายนทองคำก็ขึ้นมาเหยียบ สี่หมื่น บาท ซึ่งเร็วกว่าที่เจ้าตัวคาดไว้จากตอนแรกที่มองไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนดีเจ็ดเพชรจ้ายังบอกอีกว่าเท่าที่ข่าวคือมันน่าจะขึ้นไปถึง สี่หมื่นสามพัน บาท อาจดันไปถึงเดือนมิถุนายนและเมื่อถูกถามว่าจะขายเลยไหมดีเจ็ดเพชรจ้าก็บอกว่าขอขึ้นไปสัก สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทก่อน โดยสรุปแล้วดีเจเพชรจ้าซื้อทองมาสองล็อตหลังผ่านไป สิบเก้า วันถ้าหากขายตอน สี่หมื่น บาทจริงๆ จะได้กำไร หกแสนสองหมื่นห้าร้อย บาทดีเจเพชรจ้ายังเผยว่ามีความเชื่อว่าทองจะขึ้นอีก ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เชิญชวนแต่มองว่าซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุน จากประวัติการที่ผ่านมามันไม่เคยลงเยอะถ้าเก็บไว้นานๆก็ได้แต่ถ้าใครจะเทรดเอาเงินเร็วๆแบบนี้ก็ต้องศึกษา